สวัสดีวันหยุดวันเสาร์กันนะคะเพื่อนๆ เราว่าทำไมบรรยากาศเงียบเงียบที่แท้ คนบางคนมันนอนกันตากแดดกันค่ะ นอนอาบแดดกันอยู่หลังบ้านค่ะ <laughs> นอนอาบแดดกันอุ่นเลยค่ะ อย่าตะกาย อ้าวเศรษฐีเมื่อกี้แม่เห็นหนูนอนตรงนู้นน่ะ <laughs> นอนอาบแดดกันเพลินเลยค่ะ <laughs> ดู <laughs> สโนว์ล่ะ ยังไม่ครบ <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 จะไปตามหาสโนว์กับกระท้อนดีกว่า โอ้ย 9ที่คุณนายกระท้อนนะคะ เต้นนอนอาบแดดยื หายไป2ค่ะ คือสโนว์กับโคล่า ไปนอนเล่นกันตรงสบาย อากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ กุหลาบก็ออกดอกเยอะแล้วหอมด้วย วันเสาร์ไปเที่ยวไหนกันคะ วันเสาร์ไปเที่ยวไหนกันคะเพื่อนๆ <laughs> อากาศที่นี่เย็นมาก เย็นสุดๆเลย เปรี้ยว อากาศดีค่ะ กุหลาบหอมมากเลยอ่ะ กลิ่นโชย เด็กๆที่หนาวเขาชอบนอนอาบแดดกันค่ะ ไม่มีอะไร มาไร้สาระวันเสาร์ทักทายกันค่ะ บ้านนอกอากาศดีอย่างนี้ละค่ะ ดีกว่าในเมืองเยอะเลย ดีต้นไม้จะเพียบ เฮ้ย อยู่บ้านดีที่สุดค่ะเพื่อนๆไม่ต้องออกไปไหน ไม่เปลืองด้วย แถมมีที่อาบแดดอีกต่างหาก ใครอยากหาสาระเชิญทางอื่นนะคะ ขอย้ำ เพราะว่าทางนี้ไม่มีสาระค่ะ <laughs> ดูดูดู เตอร์ ทางนี้ไม่มีสาระค่ะ แต่แค่มาหนุกหนุก เฟซนี้ก็จะเน้นแค่ เรื่องของเจ้าเด็กสี่ขา <laughs> น่ารักน่ารัก ไม่มีอะไรค่ะ อากาศดีค่ะเพื่อนๆ จะเที่ยงแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนอน วันนี้วันสบายทำความสะอาดบ้านอยู่บ้านนี่ อากาศดีไหมล่ะ บ้านเราอากาศดีจะตาย โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ ขอมีความสุขกันทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ อากาศหนาวแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ